แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเมธินีชโลธรประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่เจ็ดสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ในโอกาสนี้นายพงเดชวานิชกิติกูลเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนางกรกัญญาสุวรรณพานิชเลขาธิการประธานศาลฎีกาและนายพีมธงสันติเลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้พิพากษาประจำศาลรุ่นที่เจ็ดสิบสองดังนี้
การที่ผู้พิพากษาประจำศาล ได้มาให้คำสัตย์ปฏิญาณ ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นครั้งแรกนั้น มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการเตือนใจ ตัวเอง ว่าบัดนี้ จะปฏิบัติงานเป็นผู้พิพากษา อันเป็นตำแหน่งหน้าที่สำคัญ ที่จะอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประเทศชาติและประชาชน ในการอำนวยความยุติธรรมนั้น มีข้อควรคำนึงอยู่ว่า กฎหมายเป็นเครื่องมือสำคัญ สำหรับรักษา ความยุติธรรม ก็จริง แต่เมื่อจะนำมาใช้ ต้องอาศัยดุลพินิจที่ถูกต้อง ด้วย ผู้พิพากษาจึงต้องใช้ ดุลพินิจอย่างรอบคอบและรอบด้าน และวินิจฉัย ตัดสินให้ถูกต้องชอบธรรมตามตัวบทกฎหมาย ตามศีลธรรมและตามความเป็นจริง หากท่านทั้งหลาย จะได้คำนึงถึงเรื่องนี้ และตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ ให้สำเร็จผล ตามที่ได้ปฏิญาณไว้ ก็จะสามารถ สร้างสรรค์จรรโลงความยุติธรรม ให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนได้อย่างแท้จริง ขออำนวยพรให้ทุกท่านมีความสำเร็จ ในการปฏิบัติหน้าที่ และมีความสุขความเจริญตลอดไป